บ้านศิขรินทร์ ปิ่นเกล้า-สิรินธร บ้านเดี่ยว 2 ชั้นหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์น กับทำเลที่สะดวกทุกการเดินทาง ทั้งถนน ทางด่วน และรถไฟฟ้า โครงการตั้งอยู่บนถนนบางกรวยไทรน้อย การเดินทางเข้าออกสามารถเลือกใช้เส้นทางได้ทั้งจากถนนบางกรวยไทรน้อย ถนนรุ่งประชา ถนนบางกรวยจงถนอม ถนนเทิดพระเกียรติ และเชื่อมต่อกับถนนหลักได้หลายสาย เช่น ถนนสิรินธร ถนนบรมราชชนนี ถนนจรัญสนิทวงศ์ ถนนนครอินทร์ และถนนราชพฤกษ์ค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เส้นทางผ่านทางด่วนศรีรัชวงแหวนรอบนอก และรถไฟชานเมือง เส้นทางจากบางซื่อศาลายา มาลงที่สถานีบางบำรุ ด้วยระยะทางเพียง 1 กิโลเมตรกว่าๆ ก็ถึงโครงการได้อย่างสะดวกค่ะ ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกมีครบ ทั้งแหล่งช้อปปิ้ง อาทิ ห้างตั้งหัวเสง เซ็นทรัลปิ่นเกล้า เมเจอร์ปิ่นเกล้า เทสโก้โลตัสพระราม 5 โฮมโปรราชพฤกษ์ เดอะวอล์คราชพฤกษ์ สถานพยาบาลชั้นนำ เช่น โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลธนบุรี โรงพยาบาลหูตาคอจมูก โรงพยาบาลเจ้าพระยา สถานศึกษา อาทิ โรงเรียนอนุบาลเด่นล่า มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รวมทั้งอยู่ใกล้กับพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นต้นค่ะ บนพื้นที่โครงการเกือบ 8 ไร่ พัฒนาเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นร่วมสมัย ขนาดที่ดินตั้งแต่ 51-76.9 ตารางวา ด้วยจำนวนยูนิตเพียง 41 ยูนิตเท่านั้น จึงทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูง การออกแบบตัวบ้านเน้นความโปร่งโล่ง ด้วยฝ้าเพดานที่สูงถึง 2.8 เมตร และเลือกใช้โทนสีขาว เทา น้ำตาลเป็นหลัก ขนาดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านกว้างขวาง ฟังก์ชันครบ งานโครงสร้างเป็นระบบ Precast Wall Bearing ไม่มีเสาและคาน จึงไม่มีเกะกะหรือบดบังพื้นที่ นอกจากนี้ยังเลือกใช้วัสดุชั้นดี เพื่อความคุ้มค่าคุ้มราคา เช่น ประตูหน้าต่างเป็น UPVC มาตรฐานยุโรป ที่มีความคงทนและแข็งแรง รวมทั้งสุขภัณฑ์แบรนด์โคลเลอร์ อเมริกันสแตนดาร์ดเป็นต้น สำหรับแบบบ้านในโครงการนั้นมีให้เลือก 3 แบบด้วยกันค่ะ โดยปัจจุบันโครงการมีแบบบ้านเหลือขายเพียง 2 แบบเท่านั้นคือ Type D1 ประกอบด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยกว่า 200 ตารางเมตร ห้องนอนขนาดใหญ่ กว้างถึง 32 ตารางเมตร สามารถตกแต่งเป็นส่วน Walk-in Closet ได้ และมีห้องน้ำในตัว พร้อมระเบียงชมวิวด้านนอก ส่วนพื้นที่รับแขกและรับประทานอาหารก็กว้างขวางเชื่อมต่อกัน รวมถึงพื้นที่ห้องครัวชั้นล่างที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ได้ ไทป์ D3 ประกอบด้วย 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คันค่ะ พื้นที่ใช้สอยกว่า 240 ตารางเมตร โดดเด่นด้วยห้องนอนใหญ่ มีขนาดกว้างขวางถึง 38 ตารางเมตร พร้อมกระจกรอบด้าน เปิดรับแสงสว่างจากด้านนอก โดยมีส่วน Walk-in Closet และห้องน้ำในตัว กั้นแยกเป็นสัดส่วนค่ะ ขณะที่ห้องนอนชั้นล่างก็มีรองรับผู้สูงอายุ หรือจะปรับเปลี่ยนการใช้สอยได้ เป็นพื้นที่รับแขกและรับประทานอาหารที่กว้างขวาง เชื่อมต่อกัน ห้องครัวพิเศษ พร้อมครัวไทยด้านนอกค่ะ นอกจากนี้ภายในโครงการยังจัดให้มีพื้นที่สวนส่วนกลาง ในบรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่ อุ่นใจด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมติดตั้งกล้องวงจรปิด CCTV ราคาเริ่มต้น 5,900,000 บาท พร้อมโปรโมชั่นพิเศษ แถมเครื่องปรับอากาศ 3 เครื่อง ติดตั้งปั๊มน้ำและถังสำรองน้ำ รวมทั้งติดวอลเปเปอร์ให้ทั้งหลังค่ะ ที่นี่บ้านคือทุกความสุขพร้อมสรรพสำหรับคุณ พัฒนาโครงการโดย บริษัทสิริทรัพย์เอสเตทจำกัด สำนักงานขายโทร 02 447 1305 www.sikharinhome.com